เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนตอบกันนะคะ ในกระดาษคำตอบนะคะ ในสมุดคำตอบภาคทฤษฎีนะคะ เรามาดูนะคะหลักในการเขียนนะคะ เราจะเขียนอะไรบ้างในสมุดคำตอบอัตนัย อันนี้คือสมุดคำตอบอัตนัยนะคะ เราจะดูตรงที่ลงลายมือชื่อด้านล่างเห็นไหมคะ ลายเซ็นตัวบรรจง เลขประจำตัวค่ะ ลายเซ็นนะคะ ให้ตรงกับหน้าบัตรค่ะ ตัวบรรจง ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็เลขประจำตัว แสดงว่าเราเขียนชื่อนะ เลขบัตรประจำตัวนะคะ เข้าสอบนะคะ เขียนแค่นี้เอง นอกนั้นนะคะ ห้ามเขียนในจุดใดจุดหนึ่งอีกนะคะ ในการทำข้อสอบนะคะ ห้ามลงลายมือชื่อในจุดอื่นอีกนะคะ ทีนี้มาดูต่อในการทำข้อสอบเนี่ยนะ ในแผ่นหลังนะคะ ก็จะมีการเขียนกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆไว้นะ กำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ คือให้ใช้ปากกาลูกลื่นสีน้ำเงินนะคะ ให้ใช้ดินสอ สอง บี ขึ้นไปในการทำข้อสอบนะคะ แค่นี้ปากกาควรจะใช้สีเดียวกันนะ ยี่ห้อเดียวกันสัก สองสาม ด้ามก็ได้นะคะ อันนี้ติวเตอร์ใช้ อันนี้เป็น Faber-Castell ใช้ทั้งสอบเนสอบตัวนะคะ ใช้ด้ามอย่างเงี้ยมาตลอดเลยนะ ตอนฝึกเขียนเนี่ยติวเตอร์ใช้ อ่า อย่างเงี้ยอาทิตย์ละหนึ่งด้ามเลยอะนะ ในการฝึกเขียนนะคะ คุณก็ลองดูนะคะ คุณยังมีเวลานะคะในการฝึกทำข้อสอบอยู่นะ ทีนี้ค่ะนะในการทำข้อสอบในการเตรียมตัวทำข้อสอบนะคะ ห้ามใช้ลิควิดนะ ไม่ควรจะใช้ลิควิดควรจะใช้เป็นการขีดนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าจะขีดยังไงอ่ะคำตอบค่ะนะเรามาเริ่มดูก่อน สมมุติเราจะทำข้อสอบข้อที่สามก่อนอ่ะเราก็เขียนสี่คำตอบข้อที่สามถัดมาค่ะนะเราก็มาเริ่มดูเลยนะจำได้ไหมคำร้องนะในส่วนคำร้องคำขอคำแถลงนะคำบอกกล่าวคำฟ้องแพ่งคำฟ้องอาญาจะต้องมีคำว่าข้อหนึ่งเสมอค่ะ ข้อหนึ่งคดีนี้โจทยื่นฟ้องจำเลยต่อศาลในวันนี้ เนื่องจากจำเลยมีภูมิลำเนาที่แน่นอนตามคำฟ้องของโจทก์รายละเอียดปรากฏตามสำเนาทะเบียนราษฎร์เอกสารท้ายนะแนบท้ายคำแถลงนี้สังเกตไหมวิธีการเขียนเราเขียนติดกันทุกบรรทัดเลยไม่มีเว้นว่าง พี่คะแล้วส่วนที่เหลือด้านล่างนี้ทำยังไงคะห้ามเขียนค่ะน้องนะกระดาษคำตอบนะคะนะข้อนี้เขียนแค่เจ็ดบรรทัดก็เจ็ดบรรทัดแปดบรรทัดก็แปดบรรทัดส่วนที่เหลือด้านล่างไม่ต้องเขียนอีกนะให้เว้นว่างไว้แล้วก็เริ่มทำข้อถัดไปเลยอ่ะเช่นเราจะทำข้อที่สี่เป็นข้อถัดไป สังเกตหน้านี้ติวเตอร์จะมีรอยขีดหลายอันให้คุณเห็นอย่างนี้ค่ะทำคำตอบข้อที่สี่ค่ะนะเริ่มต้นค่ะนี่คือคำฟ้องแพ่งค่ะข้อหนึ่งค่ะโจทก์เป็นนิติบุคคลตามกฎหมายอ่าไล่ไปสังเกตไหมตรงนี้ติวเตอร์เขียนผิดจำเลยเป็นนิติบุคคลแต่จำจำเลยตรงนี้ติวเตอร์จะใช้เป็นจำเลยที่หนึ่งก็ขีดค่าคำว่าจำเลยขีดไว้เส้นเดียวนะจำเลยที่หนึ่งค่ะ เอ๊ะแล้วถ้าเขียนผิดนะเขียนผิดนะนิดนึงอ้าวค่าแล้วเขียนเลขสามเห็นไหมอ่าเอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลขสามหรือตรงนี้ค่ะเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนปีห้าเจ็ดโจทก์ตกลงให้จำเลยที่หนึ่งค่ะเห็นไหมเขียนคำตกก็เติมได้แล้วถ้าผิดทั้งบรรทัดล่ะคะขีดเส้นใต้ออกเลยค่ะเอาตัวทีขีดเส้นค่ะค่าออกเลยค่ะขีดทั้งเส้นนะจนถึงปลายของบรรทัดเลยให้รู้ว่าทั้งบรรทัดนี้ไม่ใช้แล้วก็เขียนเนื้อหาต่อไปค่ะบรรทัดที่ห้ามเขียนคือเส้นประห้ามเขียนเอาเท่าที่เส้นประเขียนได้เส้นดำห้ามเขียนจบที่เส้นประนี้นะคะเส้นดำห้ามเขียนค่ะเส้นดำนี้นะคะถ้าเผลอเขียนที่เส้นดำนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรนะเราทำอย่างนี้เลยค่ะถ้าเราเผลอเขียนมาแล้วนะคะลูกศรลากลงมาอย่างนี้เลยให้ถือเสมือนนึงว่าเราเขียนเติมนั่นเองอ่ะทีนี้เขียนเสร็จนะไม่พอเขียนไม่พอต่อหน้าถัดไปนี่คือคำขอท้ายฟ้องแพ่งแล้วใช่ไหมอ่ะเห็นไหมว่ามันเขียนต่อกันนะควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดคำขอท้ายฟ้องแพ่งแล้วเขียนต่อลงมาเหลือบรรทัดด้านล่างก็เว้นไว้แล้วก็เปิดหน้าถัดไปเพื่อทำข้อสอบนะคะสังเกตว่าในหนึ่งแผ่นของกระดาษเนี่ยทำทั้งหน้าหลังนะทำทั้งหน้าหลังห้ามเว้นถ้าเว้นเราแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไรดีนะเราก็เขียนไปแล้วก็กาทิ้งก็ได้แต่จริงๆอ่ะควรจะกาแค่เส้นเดียวเขาก็รู้แล้วว่าไม่เอาห้ามขีดแล้วเขียนว่าไม่เอาห้ามเขียนคำอื่นอ่ะขีดเขาก็รู้อยู่แล้วไม่เอาและไม่ควรใช้ลิควิดลบนะคะคือถ้าลบแค่หนึ่งถึงสองตัวอักษรโอเคแต่ถ้าลบเยอะติวเตอร์มองว่าไม่ดีนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสกปรกอ่ะเป็นเรื่องของความสกปรกนะคะดังนั้นก็อยากให้หลายๆคนนะคะระมัดระวังในการใช้ลิควิดในการลบด้วยนะคะคือมันมีคะแนนในส่วนของการเขียนใช่ไหมคือบางทีต้องสงสารคนตรวจข้อสอบด้วยนะมันอ่านยากอ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้มาสนใจว่าเฮ้ยมันอ่านว่าอะไรกันแน่นะคะดังนั้นพยายามเขียนให้ให้เรียบร้อยที่สุดนะคะเพราะมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเวลาเราทำคำฟ้องค่ะจะต้องไม่สกปรกนะคะถ้าศาลเห็นว่าสกปรกศาลก็สั่งให้คืนคำพูดความมาทำใหม่ก็ได้นะคะตามวิแพ่งมาตราสิบแปดได้นั่นเองนะดังนั้นนะคะสำหรับคลิปที่สอนทั้งหมดนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาในคำฟ้องแพ่งคำฟ้องอาญาคำร้องคำขอคำแถลงคำร้องทุกข์หนังสือสัญญาต่างๆนะคะหนังสือมอบอำนาจสัญญาประนีประนอมยอมความในศาลบัญชีพยานรวมถึงหลักในการเขียนตอบข้อสอบอันนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะคะถ้าใครมีปัญหาตรงไหนนี่ทั้งเอกสารรวมถึงในส่วนของข้อสอบเก่าที่ได้ยกตัวอย่างไปในรุ่นที่สามสิบเก้านะคะถ้ามีปัญหาตรงไหนนะคะทักแชทมาได้เลยหรือโทรมาสอบถามได้นะคะทุกๆคำถามอย่าเก็บไว้นะคะเพราะความสงสัยนะคะก็จะทำให้เราเกิดความลังเลในห้องสอบค่ะดังนั้นค่ะแก้ปัญหานะให้ได้นะคะก่อนที่จะไปสอบนะคะดังนั้นนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมคลิปการสอนทั้งหมดนะคะสงสัยอะไรโทรถามมาได้นะคะหรือไม่มั่นใจอะไรนะคะหรือ รู้สึกว่าเรื่องนี้ติดนะคะ โทรหาได้เลยนะคะ เพราะบางทีนะคะ ทักแชทมาบางทีอาจจะไม่ได้ตอบบ้างนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะ โอเคสำหรับการทำตัวอย่างข้อสอบพวกนี้นะคะอ่ะทวนอีกรอบนะคะ เวลาที่ข้อสอบให้มา จะให้มาแบบนี้ นะ ให้มาเป็นชุดเย็บด้านข้างแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะเขียนเฉพาะลายมือชื่อตัวบรรจง แล้วก็เลขประจำตัวประชาชนอ่ะเลขประจำตัวเข้าสอบ แล้วต้องแนบบัตรประชาชนไปด้วย เพราะเขาจะดูว่าบัตรประชาชนกับบัตรเข้าสอบตรงกันไหม แล้วเวลาทำข้อสอบค่ะ ให้ทำตั้งแต่หน้าแรกที่ให้ ข้อสอบมีหกข้อ คุณอาจจะทำข้อสามก่อนก็ได้ คือคุณทำข้อไหนก่อนก็ได้ให้ครบ ตามจำนวนข้อ แต่ว่าอย่าลืมเขียนคำตอบข้อด้วยนะคะ เขียนทุกหน้านะ เขียนหน้านี้แล้วนะสลับเขียนด้านหลังด้วย เขียนทุกหน้า ห้ามเว้นบรรห้ามเว้นบรรทัด ห้ามเว้นหน้า ห้ามเขียนเส้นดำ เขียนได้แต่บนเส้นประเท่านั้น บรรทัดแรกห้ามเว้นนะ เห็นปะบรรทัดแรกห้ามเว้นนะคะ แล้วก็ถ้าเขียนไม่พอในหนึ่งเล่มยกมือขอเล่มใหม่ได้นะคะ ก็นี่คือตัวอย่างในการทำข้อสอบอัตนัยนะคะ สงสัยอะไรสอบถามได้ ส่วนปรนัยนะทำในกระดาษคำตอบที่เป็นแบบฝนนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอ สองบี ขึ้นไปให้ใช้ดินสอไม้นะ ไม่ควรใช้ดินสอกดนะคะ เพราะว่าเวลาฝนมันอาจจะขาดได้ เนื้อหาในการเตรียมสอบของอัตนัยกับปรนัยก็จะแตกต่างกัน เพราะอัตนัยคือข้อเขียน เน้นการเขียนทุกอย่างที่เกิดขึ้นนอกศาลกับในศาล ส่วนปรนัยเป็นเรื่องของความรู้ทั่วไปก็ได้ ตามพระราชบัญญัติก็ได้ ที่เกี่ยวข้องกับพรบทนายความ ประมวลกฎหมายแพ่งอาญาวิแพ่งวิอาญาก็ได้นะคะ หรือพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้อง เช่น พวกคดีคุ้มครองผู้ผู้บริโภคอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ลองทบทวนดูนะคะ ตรงไหนสงสัยก็สอบถามมาได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ